สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผาน7มือ2เข้ามาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ นี่จะเป็นผาน7นะครับน่าจะเป็นของ TMC นะครับ เป็นผาน7รุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นตัวกลมแล้วนะครับ ถ้ารุ่นเก่าจะเป็น เหล็กพันซีนะเหล็กล้างหน้า3หน้า4นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับใบกะใบเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับใบน่าจะเป็นใบ26นะครับ ผาน1 2 3 4 5 6 7นะครับ เป็นผาน7ตัวนี้นี่ใหม่ๆเลยนะครับ ใบเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ราคานะครับอยู่ 45,000 บาทนะครับสำหรับรถไถฟอร์ดรถไถ70แรงขึ้นไปนะครับ กระไถนาได้ดีๆเลยนะครับ ตัวนี้ 45,000 บาทนะครับ พร้อมใช้งาน ค่าได้สนใจก็กำลังมองหานะครับผาน7อยู่กะ แวะเข้ามาได้นะครับทางร้านก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงใหม่ๆสุดร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้ ใบก็ถือว่า แน่นหนาดีนะครับ ลูกปืนบ่แตกนะครับ เพราะว่าเพิ่ง ลูกค้าเดิมที่ซื้อไปก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ เหล็กหนานะครับ นี่ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ สนใจก็แวะเข้ามานะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0883586228 นะครับ